พระพุทธรัตนมงคลมหามุนีนะฮะสูงทั้งหมด 67.85 เมตรนะครับ รวมก็ 135 ศอกนะครับ องค์พระสูง 59.20 เมตรนะฮะหรือว่า118 ศอกนะครับ อันนี้ก็ความสูงจาก องค์พระนะฮะจากฐานหัว จาก พระบาทมาถึงยอดเลยก็ 59.20 เมตร ถ้าสูงจากพื้นดินขึ้นไปก็ 67.85 เมตรนะครับครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาเที่ยววัดบูรพาภิรมย์นะครับ วัดบูรพาภิรมย์คือวัดเป็นวัดประจำเมืองร้อยเอ็ดนะฮะ
ยายไปก่อนด้ามาหาแม่
เป็นวัดที่มีพระพุทธรูปยืนที่สูงที่สุดนะฮะในประเทศความสูงนี่ก็ประมาณ50 กว่าเมตรนะฮะความสูงของพระ ความสูงขององค์พระนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นวัดประจำเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดที่มีคนเคารพศรัทธาเลื่อมใส และก็ถือเป็นวัดนี้ก็ถือว่าเป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะเป็นพระใหญ่ที่มีความสูงมาก บริเวณวัดนี้ก็ถือว่าวัดนี้เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมนะฮะเป็นวัดที่เข้าปริวาสกรรม และก็จัดปฏิบัติธรรมสวดมนต์ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของการเผยแผ่พุทธศาสนาและวัดบูรพาภิรามนี้ก็เป็นวัด ประจำของจังหวัดร้อยเอ็ดที่มีคำขวัญของจังหวัดร้อยเอ็ดด้วยนะครับนี่ก็แล้วก็มีงานจัดปริวาสกรรมตั้งแต่วันที่1ถึง11 ธันวาคมของทุกปีฮะก็ถือว่าเป็นวัดที่สวยงามมากก็จะพามาไหว้พระขอพรแล้วก็เป็นพระวัดนี้เป็นพระสูงนี่คือพระพุทธรัตนมงคลมหามุนีนะฮะหรือหลวงพ่อโตนะครับมีการสวดมนต์ทุกวันพระสูงมากๆครับครับอันนี้ก็บอกดอกไม้ธูปเทียนบูชาดอกไม้ธูปเทียนนะครับ
ตามกันแล้วศรัทธา
แล้วแต่กำลังศรัทธามีการดอกบูชาดอกไม้ธูปเทียนแล้วก็มีทำอะไรบ้างครับเนี่ย
ก็ดอกไม้ธูปเทียนแล้วแต่ศรัทธาน้ำมันก็ขวดละ20 บาทถวายสังฆทานชุดละ100
อ๋อเอาไปถวายข้างในใช่ไหมครับอ๋อถวายตรงนี้อ๋อครับ ก็ อันนี้ก็เอาน้ำอ๋อขวดน้ำมันบูชาน้ำมันตะเกียง
น้ำมันขวดละ20นะ
20 บาทอันนี้ก็เป็นการเอาดอกไม้ธูปเทียนอ้าว มันจับหวยได้จริงไหมเนี่ย อันนี้เขาเรียกอะไรนะเขาเรียกหมาเรียกหวยให้เหรอ
เคยบอกถูกแล้ว
เคยบอกถูกแล้ว
แต่ไม่ได้ซื้อ
เหรอ เอาเขาเอาทำยังไงมั่ง
ให้มันคาบ
ให้มันคาบเอาคาบดิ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 โอ้ตัวไหนเนี่ยตัวไหนตัวไหนคาบจริงๆด้วยคาบจริงๆด้วย โอ้เลขห้าเลขห้าเอาคาบอีกครั้งหนึ่งคาบอีกครั้งหนึ่งเอาคาบอีกครั้งหนึ่งคาบอีกครั้งหนึ่งเอาตัวไหนตัวไหนโอ้เอาเนี่ยนั่นคาบตัวนั้นติดเลยนะคาบตัวนั้นติดเลยโอ้อันนี้เลข7 5 7 5 7โอ้57 57 57อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง ทีเนี้ย2นะฮะโอ้572ครับ572ใครเสี่ยงดวงนะฮะใครเสี่ยงดวง572โอ้ได้จริงๆเอาหมาคาบหวย
ว่าอ่านบอกหา12อันนี้ว่า
นี่ก็ <laughs> ตามความเชื่อนะครับ อันนี้จะพากันเข้าไปไหว้ พระก่อนนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็น พระศักดิ์สิทธิ์ของคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดร้อยเอ็ดพอดีมาได้มาเที่ยวจังหวัดร้อยเอ็ดฮะจึงได้เข้ามาขอพรมากราบไหว้ขอพรครับเดี๋ยว อันนี้เป็นจุดไหว้ ขอพรนะครับมาจุดธูปเทียนตรงนี้มาลูกอย่าจุดดูนะนี่ก็เป็นพระพุทธรูปนะครับมาสูงทั้งหมด677หลวงพ่อโตนี่สูงทั้งหมด 67.85 เมตรนะครับ ถ้าอันนี้ก็ถือว่ารวมก็135ศอกนะครับองค์พระสูง 59.20 เมตรนะฮะถือว่า118 ศอกนะครับอันนี้ก็ความสูงจากองค์พระนะฮะจากฐาน บัว จากพระบาทจนถึงยอดเลยก็ 59.20 เมตรถ้าสูงจากพื้นดินขึ้นไปก็ 67.85 เมตรนะครับ กำลังพาไหว้พระนะครับอาณาบริเวณเดี๋ยวจะพาขึ้นไป ดูชั้นบนด้วยนะครับก็ถือว่าสูง มากสูงมากๆแล้วก็มีพระศักดิ์สิทธิ์ด้วยคู่บ้านคู่เมืองอันนี้ก็จะพาเข้าไปกราบไหว้ขอพรข้างในนะครับไหว้พระ เชิญด้านในอันนี้ก็ ครูบาอาจารย์เข้าไปกราบไหว้ขอพรข้างในนะครับเข้าไปขอพรข้างในจะมืดหน่อยนะฮะอันนี้ก็จะเป็นนี่นะครับก็เข้ามาชม หุ่นขี้ผึ้งนะครับหุ่นขี้ผึ้ง ครูบาอาจารย์หุ่นชมข้างล่างในหุ่นขี้ผึ้งครูบาอาจารย์พระมงหรือว่า เจ้าอาวาสในที่นี่นะครับคือพระมงคลญาณมุนีหรือหลวงปู่มาญาณวโร เป็นคนร้อยเอ็ดนะครับเป็นพระวิปัสสนาจารย์อันนี้ก็อีกองค์พระครูวรพจน์วิธานพันธ์ครูวรพจน์เหยียบรถกระเดื่องนะฮะอันนี้ท่านก็ อยู่ที่ขอนแก่นนะครับ นี่ครับเป็นครูบาอาจารย์สายปฏิบัติธรรม แล้วก็องค์นี้พระครูวินัยทรทองใบเคมิโยเกจิอาจารย์เกิดที่วัดร้อยเอ็ดนะฮะเป็นเถระ อันนี้ก็เป็นพระเถระอาจารย์และพระเถระ และอีกองค์นะฮะองค์นี้ก็เป็นพระครูบุรพาภิวัฒน์นะฮะหนองบัวจังหวัดร้อยเอ็ดอันนี้คือว่าเป็นพระหลวงปู่สุขยโสธโรนะครับอันนี้ก็พระครูโสพลบ้านดอนทองเบอร์เมืองท่านเกิดเป็นพระผู้ให้กำเนิดเกิดที่ร้อยเอ็ดนะครับได้รวบรวมที่พระที่ท่านอยู่ร้อยเอ็ดพระครูวินัยธรท่านก็เกิดจังหวัดร้อยเอ็ดเกจิอาจารย์ในสายปฏิบัติธรรมหรือว่าเป็นเกจิอาจารย์หลวงปู่บุญมาก็เสรภูมิร้อยเอ็ดนะครับอันนี้หลวงปู่ทองมาถาวโรนะฮะที่เป็นเกจิอาจารย์แล้วก็หลวงปู่สุนทรธรรมประยุทธ์นะครับหลวงปู่ล่าเกิดจังหวัดร้อยเอ็ดรวบรวมที่พระเกจิอาจารย์ที่เกิดจังหวัดร้อยเอ็ดสมบูรณ์อาจารย์อาจวังโสนะครับอันนี้หลวงปู่อาจนะครับจังหวัดร้อยเอ็ดสมเด็จ หลวงปู่ชมนะครับหลวงปู่ชมฐานวโรนะฮะเสรภูมิร้อยเอ็ดนะครับเป็นแล้วก็หลวงปู่สุนทรทรสุหลวงพ่อสุขสิริตันโทพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ แล้วก็มีประวัติพระราชธรรมโสพลนะครับธรรมโสพลอดีตเจ้าวาดบุรพารามนะฮะท่านก็เป็นนักเทศเสียงนะ แล้วก็พระราชปรีชายานมุนีนะพุทธานะครับเกิดจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับนี่ก็ถือว่าผู้มีกำเนิดเกิด อันนี้เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองนะที่จังหวัดร้อยเอ็ดรัตนมงคลมหามุนีหรือหลวงพ่อโตนะครับก็มากราบไหว้ขอพรที่นี่ก็ถ้าจุดธูปเทียนบูชาก็จุดธูปเทียนบูชา ด้านหน้านะฮะอันนี้องค์จริงฮะเป็นองค์ที่จำลองจากองค์ข้างบนเข้ามาอยู่ที่นะ เป็นการคำบูชาอันนี้กำลังบูรณะกำลังตกแต่งอยู่บูรณะตกแต่งถ้าใครเข้ามาในนี้ก็จะ มาได้ชมหุ่นขี้ผึ้งของบูรพาจารย์สายปฏิบัติธรรมหรือว่าเกจิอาจารย์เอาไว้รอบๆนะฮะด้านล่างแล้วก็มาเป็นสถานที่บูชาแล้วก็มีองค์จำลองกำลังบูรณะเขาคุมไว้เพื่อจะป้องกันไว้อยู่แล้วก็ได้มากราบขอพรในสถานที่แห่งนี้แล้วก็หลวงปู่โตองค์ใหญ่เนี่ยหลวงพ่อโตองค์ใหญ่หรือว่าพระพุทธรัตนมงคลมหามุนีหรือว่าหลวงพ่อโตถือว่าเป็นการสร้างเพื่อเป็นประดิษฐานไว้ที่นี่ก็เป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดร้อยเอ็ดฮะใครผ่านไปผ่านมาก็จะมองเห็นได้ชัดเจนมากมีพระพุทธรูปองค์ใหญ่ ยืนสง่าผ่าเผยอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ สร้างในพ.ศ. 2514 นะครับแล้วเสร็จก็พ.ศ. 2522 ก็เพื่อจะเป็น สิ่งยึดเหนี่ยวในด้านจิตใจของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับนี้ถือว่าได้มาพาครอบครัวเข้ามากราบไหว้ขอพรขอบารมีจากหลวงพ่อโตองค์ใหญ่ก็ขอให้ประสบความสำเร็จถ้าคนในชมคลิปนี้แล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จตามความมุ่งมั่นปรารถนา กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ อันนี้ก็อยู่ภายชั้นล่างนะครับ ชั้นล่างของ หลวงพ่อโตองค์ใหญ่นะครับ ที่ประดิษฐานอยู่ข้างบนหน้าตักก็ 59 เมตร ก็ถือว่าเป็นพระ คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะถือว่าเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองแล้วก็เป็นพระที่ให้ความคนเคารพศรัทธาเลื่อมใส เป็นจำนวนมาก อันนี้ก็จะ กำลังจะผ่านกลับแล้วนะครับก็ถือว่าถ้าก็มาไหว้ขอพร จากหลวงปู่โตองค์ใหญ่นะครับ ไม่ได้ขึ้นไปข้างบน นะครับ ให้อยู่ ข้างล่างถือว่าเป็นวัดใหญ่แห่งหนึ่งที่มีความสวยงามเป็นส่วนสำคัญและก็เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมของเรา พุทธบริษัทและก็พระภิกษุสามเณรมีงานจัดปริวาสกรรมด้านในก็ถือว่าใหญ่โตเป็นที่เหมาะสมแก่การปฏิบัติธรรมใครสนใจก็มา ทำบุญได้นะครับ มี การถวายสังฆทานปล่อยนกปล่อยปลา แล้วเสี่ยงโชคด้วยนะครับถือว่า ได้มากราบไหว้ขอพรขอบารมีจากหลวงพ่อโตองค์ใหญ่ ก็ขอให้ประสบความสำเร็จถ้าคนในชมคลิปนี้แล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จตามความมุ่งมั่นปรารถนา กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ